สวัสดีครับ พบกับข้างทาง 788 ครับผมเนาะวันนี้จะมานอกสายหน่อยนึงเนาะ พอดีน้องเคยไปกราบขอพรเนาะครับผมไปทางอีสานตอนบนเนาะครับผมไปไอ แม่น้ำโขงริมแม่น้ำโขงเนาะครับผมเนาะ น้องเลยเอามาให้ชมเนาะอันนี้น้อง ก็ไม่มีเนาะน้องก็เหลือแค่นี้ <laughs> มาให้ชมเผื่อพี่ๆท่านไหนสนใจก็ลองไปกราบไหว้ที่วัดดูเนาะครับผมเนาะ อันนี้น้องหาไม่ได้เลย <laughs> น้องเก็บไว้เนาะจะเป็นมวลสาร พวกกระเบื้องเก่า อันนี้เก่าของหลวงพ่อท่านเนาะ มาอันดับแรกน้องก็กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านเนาะที่ติดตามรับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กด ติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งผมเนาะครับผมเนาะ ถึง พี่ลูกค้าท่านเก่าใหม่เนาะทุกท่านเนาะ ที่ ใช้บริการผมเนาะผมต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านเนาะที่สนับสนุนผมเนาะถือเป็นสปอนเซอร์ผมทุกคนเนาะที่คนไหนที่ติดตามรับชมผมเนาะแล้วก็กดติดตามกด ไลค์กด กระดิ่งเนาะครับผมเนาะ <coughs> อันนี้ผมจะมานอกสายผมหน่อยนึงเนาะครับผมเนาะ อันนี้ก็ถ้าใครอยากซื้อขายกับผมก็เบอร์นี้ครับ add ไลน์เบอร์นี้ก็ได้เนาะค้นหาเบอร์นี้เนาะอันนี้เลขบัญชีผมนะตอนนี้ผมใช้เลขบัญชีนี้เนาะครับผมกสิกรไทยเนาะครับผม ถ้ามีอะไรติดขัดก็โทรมาทักมาก็ได้ในไลน์เนาะครับผม อันนี้ก็จะเป็น ในส่วนของเวลาเนาะน้องก็มีงานประจำเนาะ อันนี้ก็ถ้านอกเหนือจากเวลานี้ก็ลองโทรมาเนาะบางทีน้องก็ ไม่สามารถรับได้ก็ต้องขออภัยเนาะครับบางทีน้องถ้าน้องสามารถรับได้น้องก็รับเนาะครับผม คุยไลฟ์ทิ้งข้อความไว้ก็ได้ครับสำหรับเลขพัสดุเนาะครับผมถ้าท่านใด <coughs> สั่งของแล้วแล้วน้องนัดส่งของสมมติว่า น้องนัดวันนี้นะพรุ่งนี้นะอะไรเงี้ยผมจะส่งให้เนาะถ้าว่าไม่ได้เลขพัสดุไงก็ลองทักมาเนาะครับผม ทักมาส่งติ๊กเกอร์ส่งข้อความมาก็ได้พี่ขอเลขก็ได้อะไรเงี้ยเนาะ เพราะบางทีน้องก็ไม่ส่งมันหลายคนมันเยอะเนาะครับผมน้องบางทีน้องก็หาไม่เห็นหาไม่เจอบางทีก็ ไลน์มันคนแบบ ชื่อไลน์อันนึงแล้วไอชื่อผู้รับอีกอันนึงอะไรเงี้ยน้องก็หาไม่เจออะไรเงี้ยเนาะ บางทีน้องก็จำได้มั่งจำไม่ได้มั่งเนาะ <laughs> น้องต้องกราบขออภัยเนาะครับผมเนาะแล้วก็น้องกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านเนาะที่ไว้ใจผมเนาะครับผมที่อุดหนุนผม อันนี้ของหลวงพ่อไฉนน้องก็ช่วงนี้ น้องก็จะมาเรื่อยๆครับน้องกำลังหามาเรื่อยๆเนาะน้องก็ดูก่อนเนาะก็จะเอาแต่อันเก่าๆมาให้พี่ชมมันก็ ไกลอยู่มันก็จะเบื่อๆกันเนาะ <coughs> ก็จะมีผมก็พยายามหาของใหม่เนาะที่ว่าได้ราคาถูกๆดีๆเนาะครับผมมาแบ่งปันพี่ๆเนาะครับผมถ้าว่าแพงเกินไปน้องก็จะดูก่อนเนาะครับผมเนาะ มาอันนี้เรามาชมพระกันเลยเนาะครับผมเนาะ3 นาทีละอันนี้จะเป็นพระ หลวงพ่อพระใหญ่เนาะ วัด โพธารามบ้านท่าไคร้อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬเนาะครับอันนี้จะออกปี59เนาะครับผม มันจะมีปี58ปี58ผม หาไม่เจอของผมเนาะ อันนี้ก็เป็นพระศักดิ์สิทธิ์อีกองค์หนึ่งน้องเคยไปกราบไหว้เนาะแล้วก็ได้น้องไปจุดไอ้อะไรเขาเรียกว่าอะไรบั้งไฟนะครับผมน้องจะไปถ้าน้องไปน้องก็จะจุดตลอดครับผมเนาะจะ เป็นการแก้บนส่วนหนึ่งแต่ว่าส่วนมากน้องก็ไม่ได้บนไว้เนาะครับผมน้องจะจุดถวาย จุดถวายเลยเนาะครับผม อันนี้ตามจริงจะมี3สีครับพอดีแบ่งให้ พี่น้องไปเนาะครับผมนี่อันนี้จะมีสีขาวอีกสีหนึ่งอันนี้จะออกสีเทาๆนะครับผม เนาะ นี่จะออกสีเทาๆจะมีมวลสารพวกกระเบื้องเก่าโบสถ์เก่าอะไรเงี้ยที่เขาเอามาผสมเนาะครับผมเนาะ สวยงามครับผมเนาะนี่ครับมวลสาร น้องก็ไม่รู้จำนวนการสร้างไม่รู้ข้อมูลเนาะน้องพอดีน้องชอบน้องไป วัดไปไหว้ เมื่อก่อนน้องจะไปทุกปีครับผมนะแต่มาช่วงหลังๆช่วงโควิดนี่น้องไม่ได้ไปนะครับผมเนาะ น้องจะไปจุดบั้งไฟถวายเนาะครับผม แม่นบ่ เนาะบั้งไฟเนาะอันที่จุดพุ่งขึ้นฟ้าเนาะ ก็ถวายก็ โอ้นี่ก็น่าจะเป็นจุดจ่ายตังค์เนาะ ถ้าใครชอบเนาะครับผมอันนี้น้องก็ขอเก็บไว้ก่อนเนาะน้องก็ไม่แน่ใจ ก็มันก็ไม่แพงครับราคาวัดเนาะ เท่าไหร่เนาะน้องก็จำไม่ได้เนาะนี่ ถ้าน้อง เพราะว่ามันศักดิ์สิทธิ์จริงครับเพราะว่าเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองบึงกาฬด้วยเนาะครับผมเนาะ ก็น้องก็ไปประจำก็ไหว้ประจำแล้วก็ขอไม่มากหรอกครับขอแล้วก็น้อง เคยมีประสบการณ์กับผมอยู่เนาะก็เรื่อง รางวัล เรื่องหวยเนาะแต่น้องเป็นคนไม่ซื้อเนาะครับผม ผมเคยขอ หลวงพ่อว่า ปีใหม่มันจะเป็นช่วงก่อนปีใหม่เนาะครับผม ปีหนึ่ง ผมเลยขอว่า ผมจะกลับขอนแก่นผมขอให้ถูกเลขเนาะ3ตัว ตรงๆสักครั้งเนาะครับผมผมก็เลยก่อนกลับผมก็เลยบูชาเนี่ยเหรียญไอ้พระผงเนี่ยประมาณ มันจะมีเป็นพระผงสีขาวมั้งผมก็ไม่แน่ใจประมาณเท่าไหร่เนี่ยประมาณ2มันจะตก2 3 4นี่นะผมจำไม่ได้นะครับผมเนาะประมาณนี้แหละครับ200กว่าบาทครับผมเนาะหมดเบ็ดเสร็จ200กว่าบาท พอ ผมขับรถมาตามทางเนาะพอมาถึงบ้านผมลืมซื้อหวย ใช่ไหมเลขก็ออก2ไอ้342หรืออะไรเนี่ยเลขจะออกกลับกันแต่ว่าออก3ตัวเลย เลขจะออกทั้ง3ตัวเลยครับเนาะ นี่ครับศักดิ์สิทธิ์จริงครับผมเนาะ ผมก็เลยเชื่อเนาะครับผม ผมก็เลยถ้าผมไปทุกปีนี่ผมก็จะไปกราบแล้วไปเอา ของมาทุกปีจะมี มวลสารนี่น้องก็ไม่แน่ใจนะครับผมนี่ครับเนาะ สวยๆครับผมจะมีรูปหล่อด้วยแต่รูปหล่อนี่จะ อาจจะปีเก่ากว่านี้เนาะ อาจจะปี57 58เนี่ยผมจำไม่ได้เนาะ นี่ครับเดี๋ยววันหลังผมเอารูปหล่อมาให้ชมเนาะครับผมเนาะ อันนี้น้อง <laughs> น้องขอไม่ปล่อยน้องเก็บไว้ก่อนเนาะรอน้องได้ไปน้องจะมาแบ่งปันให้พี่ๆเนาะครับถ้าใครได้ไปบึงกาฬก็แวะไปกราบไหว้นะครับกราบไหว้นะครับนี่วัด โพธารามบ้าน ท่าไคร้ ทางไปไอออกจากตัวเมืองไปไม่ไกลครับผม ทางไปไอ เนี่ยก็ทางไปไอถ้ำนาคานาคีนะครับเนาะ แต่ว่าจะอยู่ ออกจากตัวเมืองแค่ไม่กี่กิโลครับผมก็เจอเลยโลตัสหรือ โลตัสตัวเนาะ เลยโลตัสไปครับผมเนาะเส้นหลักเลยริมโขงเลยครับเนาะแล้วก็อย่าลืมไปบูชาบั้งไฟจุดถวายท่านเนาะจะเป็นการดีเนาะเพราะผมจุดตลอดเนาะ ก่อนจุดก็ยกมือไหว้เนาะครับผมเนาะ มาสุดท้ายนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งเนาะกดติดตามน้องด้วยเนาะ กราบขอบพระคุณครับ